สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่ในเรื่องของความคิดการอ่านหรือสติปัญญาบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ถูกในเรื่องของหลงผิดได้ง่ายนะคะ หรือเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะคิดผิดกระทำผิดหรือตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นในลักษณะที่ว่าจะมีความขัดแย้งในตัวเองเกิดขึ้น นะคะ คือจะมีความขัดแย้งในตัวเองหรือย้ำคิดย้ำทำบ่อย หรือมีความหงุดหงิดงุนง่านใจกับ ตัวเองนะคะ รวมไปถึงชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าคุณต้องระวังในเรื่องของการหลงผิดการกระทำผิด หรือต้องระวังในเรื่องของ การถูกชักจูงนะคะ ไปทำในทางที่เสียหายหายได้ง่ายนะคะ ความหมายก็คือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังในการเข้าสังคม ระมัดระวังในการคบหากับเพื่อนฝูงหรือกลุ่มสังคมต่างๆ เพราะเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ ตัดสินใจผิดพลาดหรือเดินทางผิดรวมไปถึงในเรื่องของ มีโอกาสที่จะถูกคนอื่นมาชักจูงแนะนำได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าหลงอะไร ก็จะหลงมากคลั่งไคล้อะไรก็จะคลั่งไคล้มากในสิ่งนั้นด้วยเช่นกันรวมไปถึงเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีความ ขัดแย้งในตัวของตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตัวเอง ไม่เป็นของตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าคุณต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มีโอกาสเจ็บป่วยได้นะคะ มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น นะคะ หรือ ต้องระวังในเรื่องของปัญหาหนี้สิน ระวังในเรื่องของปัญหาคดีความต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงเดือนที่คุณเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะ ทำให้ผู้อื่นไม่ชอบได้ง่าย คือแบบ คุณอาจจะไปขัดแข้งขัดขาใครบางคนนึง หรือการกระทำของคุณเนี่ยมันไป กระทบต่อจิตใจของผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดวงเนี่ยโดยภาพรวมมันบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดศัตรูได้ง่ายนะคะ ตัวของคุณนั้นเนี่ยอยู่ดีๆมีคนไม่ชอบหน้าคุณ เห็นหน้าคุณแล้วเขาก็ไม่ชอบในเรื่องของ พฤติกรรมหรือการแสดงออกหรือทัศนคติคุณอะไรเงี้ยมีโอกาสเกิดศัตรูได้ง่าย หรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้น หรือปัญหาคดีความบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนกลุ่มสังคมต่างๆเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังคือต้อง save ตัวเองต้องเลือกคบเพื่อนคบฝูงด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะใฝ่หางาน ทำงานนะคะหรืองุ่นง่านยุ่งยากทางการงานเกิดขึ้นมีเรื่องให้ยุ่งยากทางการงานหมกมุ่นเรื่องงานหรือเป็นช่วงที่บ้างาน มีความกระตือรือร้นในงานที่ ดำเนินอยู่มากเป็นพิเศษนะคะเป็นช่วงที่งานรัดตัวงานร่วมตัว อะไรอย่างนี้ก็ได้รวมไปถึงมีโอกาสที่จะมีแผนการทางการงานมีเป้าหมายในเรื่องของงานมากขึ้น มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นมีการจัดการบริหารทางการงานที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันหรือคุณจะ มีความเป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้นในการที่จะทำงานการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นเป็นระเบียบอะไรมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน มีโอกาสที่จะมีการขยับขยายงานที่กระทำอยู่หรือมันมีความถนัดมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภคุณมีโอกาสที่จะ มีโอกาสดีๆทางการงานหรือได้รับโอกาสดีๆบางอย่างทางการงานเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะท่านใดที่ไม่มีงานตกงานหรือคือไม่มีงานทำเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสได้งานมีเหตุแห่งงานบางอย่างให้คุณได้ทำได้ทดลองหรือได้หยิบจับหรือได้ คือมันต้องมีงานเข้ามาให้ได้ทำอาจจะเป็นมีคนแนะนำชวนไปทำงานหรืออยู่ดีมีเหตุบางอย่างให้คุณมีงานเกิดขึ้นมีงานให้คุณได้ทำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดวงเนี่ย เป็นช่วงที่เรื่องงานเนี่ย ต้องขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคืองานมันร่วมตัวยังไงมันก็ต้องมีงานทำอะนะคะหรือจะแปลว่าต้องมีงานทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีงานทำมากกว่าเดิมมีหน้าที่รับผิดชอบหลากหลายหน้าที่มีงานทำมากกว่า1อย่างขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของ เงิน เรื่องงานเนี่ยนะคะต้องระวังคนอิจฉาริษยาด้วยนะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับกลุ่มคนคือการทำงานเนี่ยคือในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเพราะว่า มีโอกาสถูกเพ่งเล็ง หรือถูกจ้องจับผิดจากเพื่อนร่วมงานถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินชาวราศีพฤษภ ดวงบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีรายจ่ายไปกับลูกกับหลาน สำหรับท่านที่มีลูกมีหลานมีโอกาสมีรายจ่ายที่ไปกับลูกกับหลานลูกหลานมาเวียนเงิน หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยงก็แปลว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงพาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอไปฉีดวัคซีนอย่างนี้ก็ได้นะคะไปทำวัคซีนทุกๆปีอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าไม่เช่นนั้นจะแปลว่าเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมี เขาเรียกว่ามีโปรเจกต์ ในเรื่องของการใช้เงินการเงินการทองมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะหรือ มี การลงทุนทางการเงินบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่าเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของการได้เงินมาในรูปแบบใหม่ๆในรูปแบบที่ต่างจากที่คุณเป็นอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า เรื่องการเงินเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะ นำเงินเนี่ยไปใช้เกี่ยวกับการสร้างหลักปักฐาน หรือเงินที่คุณมีอยู่ที่คุณเก็บหอมรอมริบเนี่ยมีโอกาสที่จะนำไปสร้างความมั่นคงทำให้ ตนเองเนี่ยมีหลักฐานมีหลักมีแหล่งมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมันต้องเป็นไปในทิศทางที่มันดีด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนหรือนำเงินไปต่อเงินเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนบางอย่างหรือไปทำอะไรบางอย่างแล้วมันได้รายรับได้รับผลเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะเสียเงินไปกับบุตรบริวารเสียเงินไปกับลูกกับหลานนะคะมันก็แปลได้หลายอย่างนะในดาวดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปในเรื่องของการซื้อหลักทรัพย์ด้วยเช่นกันหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์แล้วมันสำเร็จ รุ่ล่วงอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะไม่เช่นนั้นจะแปลว่าเสียเงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้นด้วยเช่นกันปรับปรุงบ้านปรับปรุงรถบางอย่างนะคะสุขภาพชาวราศีพฤษภต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบคอเจ็บคอคอเจ็บทอนซิลไทรอยด์ระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนเนี่ยดวงบอกว่ามีโอกาสมีเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยที่หายหน้ากันไปนานเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะมีโอกาสได้โชคหรือได้ลาภผลบางอย่างจากเพื่อนเก่านะคะเน้นย้ำคือมีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากเพื่อนเก่าเพื่อนที่ห่างหายกันมานานนะคะก็หลักๆแล้วจะมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ